สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง แฟนช่องของ Thawi คนเดิมสู้ขู่ทุกคนครับ อามือนี้ แอดเดินทางมาติดตาม ตัวดีน้ำหลวงปู่พร ให้พี่ให้น้องไปเบิ่งในช่วงน้องกัน นะครับ ว่าหลวงปู่ที่ได้ตัวใด นะครับ อันใดก็ปู่ บ่ถือก็ปู่ บ่ถือเนาะ ครับ บ่ถือปู่ เออ อย่างมาแล้ว
เออซื้อไว้กลับ
ปูมานั่งเตียงโต๊ะแบบปูเออจะนั่งหัน อ่ะ
ไว้
เอาปูสาธุ
จะซื้อไว้ใส่เสื้อไป
ปู ครับ
เดี๋ยวก็
อืม อ่ะ สบายเอ็มร้อยหลวงปู่
เอาเสื้อตาไว้ใส่
ครับ อ่ะพี่น้องสำหรับเลขแนวทาง
เดี๋ยวหาเสื้อกัน
ครับบ่แม่งปู สำหรับแนวทางของหลวงปู่ งวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องพี่น้องเด้อ นี่ หลวงปู่ให้ นะครับหลักฐาน ของเก่างวดที่ผ่านมาของหลวงปู่พรพี่น้อง เอาพี่น้องโชว์น้องกันก่อน นี่คือหลักฐานเก่าของหลวงปู่พร นะครับ เขามาสี่งวด นะงวดล่าสุดรุดงวดว่านเมื่อก่อนนี่ งวดสองสามมือขึ้นหลังพี่น้อง งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์เป็นหลุดพี่น้อง หลังจากแตกมาสี่งวดพี่น้องเอา นะครับงวดนี้แก้มือใหม่แก้ตัวใหม่ นะครับนี่ก็หลักฐานเก่าของหลวงปู่แตกมาสี่งวด นะครับสี่ห้างวดพนละปูว่า นะครับสี่ห้าหกงวดพนละแต่ว่าแอดเขียนสี่งวดหนึ่ง นะครับเอา นี่ก็หลักฐานเก่าด้วยพี่น้องเด้อ ให้พี่ให้น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ได้เบิ่งในช่วงน้องกัน วันนี้อยู่ที่วัดหลวงปู่พร นะครับนะปูเนาะ
ฮะ
ปูไห่ด้วยเนี่ย งวดก้อนเนี่ยหลวงปู่ นะพี่น้องนี่เด้อหลักฐานเก่าของหลวงปู่ นะครับ ปูได้ตัวใดแน่งวดเนี่ยปู ได้ตัวใดส่งคือบางวดนี่ ว่าที่ทะลุ ว่าที่หางวดซ้อนเนี่ย
เออ
เออหลวงปู่เขาว่าสี่งวดซ้อนนะพี่น้อง
เออ
มาหลุดงวดบางหนึ่งหัน วันนี้งวดนี้ก็ที่แก้มือเขาคือเก่าเหรอพี่น้อง หลวงปู่พรนะครับอายุเก้าสิบ ห้าปีแล้วพี่น้องเด้อ เก้าสิบห้าปีแล้วพี่น้อง นะครับ
อันนี้หกหกอ่ะ
ครับหกหกปู
เอาหกหกอีกอยู่
ยังมีอยู่เดี๋ยวปู
มีมี
โอ้ปูวงกลมไว้รถ
แต่ว่าท่านในลงแต่ว่าท่านในลง
แต่
อันนี้
อืม
เพราะว่ามันอยู่เกณฑ์หก
ครับ
เลย
อืม เอา หลายตัวบ่ปูเลขปูงวดนี่
อ่า
บนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่ปู
อ่า มีศูนย์เจ็ด
ครับ
สี่สี่
ครับ
ห้าหก
ครับ
เจ็ดเจ็ด
ครับ
บนเนี่ย
ครับ
หกเจ็ดเท่านั้นละ
ครับ อืม
พอดีดีละ
เมื่อหลายตัวตัวนี้บน
บ่
ล่างเลยบนเนี่ยปู
ล่างกับศูนย์สิบแปดศูนย์สามศูนย์
ครับ
สี่ศูนย์
ครับ
หกหนึ่ง หกเจ็ดเท่านั้นละ
ครับ
เจ็ดเจ็ด เก้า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 พอทิมแล้ว
อืม เก่าๆยังมีอยู่
เก้าต้องมาอีกนะ
โอ
ว่างหันมัน
้
มันมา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 เก้าหาเป็นว่า
ครับ ครับเก้าห้า
เออมาดีเอาสุดเลย
โอ
มีมีมาเยอะสุด
้ ครับ มันออกกันเล่าพัฒนาว่านนี่เก่าๆปู
ฮะ
ออกเล่าว่าน
เออ
เล่าพัฒนาออกเก่าๆ
เออ
<laughs> เอาพี่น้องมาเบิ่งตัวเลขของหลวงปู่น้ำกัน อืมปู่ให้มาแล้ว นะครับ ตัวแดงจึ้งครึ่งพอเลยพี่น้องแอดที่เขียนใส่กระดาษแผ่นใหญ่ๆให้เบิ่งเลยพี่น้องเด้อ นะครับรอเบิ่งรอชมน้ำกัน เอาพี่น้อง นะครับอยู่กับหลวงปู่ เราหลวงปู่ก็ให้แนวทาง เราเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแนวทางหลวงปู่ ให้ที่เรียบร้อยวงกลมไว้พร้อม นะครับหลวงปู่พรนะครับ เอางวดนี้ปู่มั่นใจอยู่ดอกพี่น้อง ปู่ฝันเห็นแสงสีฟ้าสีเขียวมาวันพระมาปู่
อ่าอ่า
ถ้าฝันสัตว์มันที่โศกสิมานพี่น้อง นะครับอืม อันนี้ตัวเลขของหลวงปู่พี่น้อง ครับหลวงปู่งวดประจำวันที่หนึ่ง มีนาคมสองพันห้าร้อยหก สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่คือเลขของหลวงปู่พร ปล่อยแล้วพี่น้องนะครับวงกลมที่ ศูนย์เจ็ด สี่สี่ ห้าหก เจ็ดเจ็ดและก็หกเจ็ดได้อพี่น้องเด้อ นะครับบนเป็นบน ล่างเป็นล่างได้อพี่น้องแยกบนแยกล่างได้อพี่น้องเด้อ นะครับพี่น้องแยกบนแยกล่างนำ นะครับนี่คือเลขแนวทางวันที่หนึ่งของหลวงปู่พร เราพังล่างก็หนึ่งแปด อ่าสามศูนย์ สี่ศูนย์ หกหนึ่ง หกเจ็ดเจ็ดเจ็ดและก็เก้าเก้าพี่น้อง นี่ก็เลขล่างของหลวงปู่พร เลขบนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อบอกพี่น้องก่อน นะครับแต่ว่าเลขมันมีตัวเดียวกันนั่น มีเจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดเจ็ดบนเจ็ดเจ็ดล่าง มี อ่าตัวใดอีกล่ะ มีตัวเดียวละพี่น้องนะครับมีเจ็ดเจ็ดบนเจ็ดเจ็ดล่าง นะครับให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งแล้วก็เจ็ดหกบนเจ็ดหกล่างพี่น้อง นะครับมีอยู่สองตัวคือกันได้พี่น้องเด้อ มีเจ็ดหกบน เจ็ดหกล่างแล้วก็มีเจ็ดเจ็ดบนเจ็ดเจ็ดล่าง นะครับเอาตัวใดมันคือกันแล้วมันมักออกพี่น้องของหลวงปู่พรเข้ามาสี่งวดซ้อน เขามาสี่งวดซ้อนงวดที่ห้างวดเบิ่งหนึ่งพี่น้องหลุดนะครับงวดนี้หลวงปู่ที่แก้ตัวได้บ่ รอเบิ่งน้ำกันวันที่หนึ่งมีนาคมเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้พร้อม นะครับไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันทั้งช่องเฮา บ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อนี่คือแนวทางของหลวงปู่พรปล่อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาหลวงปู่
เออ
ความฝันนั่น
เออ
ฝันเห็นลูกไฟมาหาวะติ
ฮะเออ
เออ ทุกวันพระบอกปู่มาเนี่ย
เออเออ
โอ
มั้น มีมีสีเขียวเป็นวงนะ
เดี๋ยวปู่
เออ มันแล่นเล็ดๆน้ำก้นกันไปไปอยู่กับ หลอดไฟไหม
ครับอืม
ลองนั้นก็วนอยู่แต่หลอดไฟมาถึง หมด ลงลงลงฮึบมาตั้งสี่หาอันอยู่กับตัวตาหลวงตาไหม
เต้
เอาคือแปลกแต่ว่า
โอ้
ตาต้องมามีศูนย์แน่นอน
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้มีศูนย์
ครับ
เคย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 เห็นแล้ว
โอ
หลายเทื่อแล้ว ต้อนเข้าพรรษาคือกัน
เต้
เออ
ศูนย์ศูนย์ยังละปู
ยังเนี่ย
ศูนย์เจ็ดบ่ปู
เออเออ
ศูนย์เจ็ดศูนย์สามเต้
เออ
เดี๋ยวหลวงปู่มีศูนย์เจ็ดศูนย์สามด้วยนั่น
เออมีศูนย์เจ็ดกับสามศูนย์สี่ศูนย์
อืม ครับโอ
เออมีเท่านี้อะไร
้ นี่เท่านี้บ่ปู่ โอ
เออ้
หลวงปู่มักศูนย์ยุ่นบ่
ย่างเนี่ย ย่างเลขออกที่ออกว่างหันเนี่ยเก้าหาแม่นบ่
ครับ
กับสี่สามล่ะ
ครับ
อยู่ใบที่ของเจ้าไหม
ครับ ที่มาให้หลวงปู่เบิ้งอะ
เออ ฮะเออที่
ที่เอามาให้หลวงปู่เบิ้งแต่
บ้านนี้เออบ้านนี้
มันถือบ่ปู่
เอ้าอยู่นี่บ่มีไหมเบิ่งก่อนนะเลขดัง แม่เก่าหาละ
ครับ เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลยไหม
ที่ว่าให้หลวงปู่เบิ้ง
โอ้ย
มันออกได้หันได้ปู่
เออออก
ครับปู่
เก้าหา
ได้เลขเด่นมาปู่เบิ้งได้หันได้ออกเต็มเต็ม
กับ กับสี่หา อยู่แถวล่างไหม
อืมที่ห้าก็มีเห็นบ่โอ้ยสุดยอดบ่ปู่
เออ โอ้ยตาเสียใจว่าใช่
เออ เสียใจเลยเนาะ
เออ
เออซื้อ
บ้านเจ้า บ้านเจ้าของก็ได้แน่
ครับ
หาซีแม่
เรือหาซี
เออ เลขล็อกไหม
เออเรียกว่าออกที่
เออ
สี่สามอ่ะนะ
เออ
เออสุยเต็มหนึ่งพี่น้อง
บัด บัดงวดนี้ของตาเนี่ย ศูนย์เจ็ด
ครับ
ตาล็อกในคือกันศูนย์เจ็ด
ครับศูนย์เจ็ดบ่ปู่
เออศูนย์เจ็ด
อืม
เลขงวดนี้
ศูนย์เจ็ด
มันมีเจ็ดแน่นอน
ครับศูนย์เจ็ดปู่ว่ามักมักมีเจ็ด
ถ้า
แต่มีศูนย์พร้อม
ถ้าเวทจากเจ็ดนี่ก็ต้อง มีหก
ครับ
หกหนึ่งล่าง
อืม
เลขอ่ะ ถ้าถ้าถ้าบ่แม่นศูนย์ไหม
ครับ
ถ้าศูนย์ก็ต้องศูนย์เจ็ดแน่นอน
อืม ครับ ขามากับมาศูนย์เจ็ดแล้วมันบ่ปู
เออ
โอ
แม่น้บ่
ปูว่า
นั่นล่ะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งหกบ่ปูตัวที่ปูวงกลมนี่ปูมักแห้งกมูลบ่
เออ มาอยู่ศูนย์เจ็ด
โอ้ปูวงกลมศูนย์เจ็ดกับสี่สี่กับเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดหกเด้อพี่น้อง
กับสี่สี่ พอมันมาหันสี่สาม
อืม ครับ
บางทีมัน
อืม
มันอยู่ นำรถเก่งตามนะ
ครับ โอ
สี่สี่สาม
้ ครับปู่
เออ
สี่สาม
เออที่ที่ออกว่าหันไหม
ครับผม
เออ
โอ
บัดอยู่รถเก่ง้ห้าเก้าห้าเอ้าเก้าสี่สี่สาม
โอ
ถ้ามันพลาดเนี่ยมันจะมาอยู่สี่สี่แล้ว
้ ครับโอ้คันพลาดตัวนี้
เออ
เดี๋ยวที่สี่เล่นมาปู่
เออเออนะ
โอ้
วันนี้จะสะพานมามาอยู่สี่สี่แล้ว
โอ้ปู่ว่า
อ่า
เอา
ชุดก่อนก็ออกสามหกมันมา
ครับ
มันก็อยู่กับ เลขรถเก่งตาก็มีอยู่ทางหน้า
ครับ
ตาถูกสองงวดเลยอ่ะ
อืมครับผม โอ
ที่ได้เงินย้อนมัน
้ ได้ตัว วันนี้ล่ะที่ได้
ได้ชุดนั้นก่อนพรรษาเลย
ครับ
อ่า
ให้มันได้ตัวปูให้บอกมันถือตัว
ฮะฮะ
ให้มันถือพี่น้องนะครับ ปูว่าสิได้เงินย้อนบ่
อ่า
ฮ่าพี่น้องแกซอยเริ่มซอยกาแฟหลวงปู่เด้อนะครับเก้าสิบห้าปีแล้วพี่น้องนะครับ ปู่ก็อยู่น้ำเฮา
เก้าสิบปี
ได้บ่พ่อยี่สิบปีดอกพี่น้อง
เก้าสิบปีแล้ว
นะครับเพราะว่าคนเฮานี่มันอายุบ่
อ่า
บ่เกินนั่นดอกพี่น้องนะครับ
จะให้จะไหนโม
อืมเอาซอยกันพี่น้อง
คนทานจะไปหอดเก้าห้าเก้าหกบ่
ครับ ให้เด็กหลวงปู่เขาเด้อ
อยู่กับบุญที่เขาสร้างมา
ครับปู่ เอาอยู่กับบุญที่
แต่ กำลังกับ
สร้างมาบ่ปู่
พออยู่ไรเลย
ครับปู่
ว่าผิดปกติเลย
โอ้ปู่แข็งแรงดียุ่นบ่
พอให้ได้เลยเออให้เรียงเสีย
โอ้บ่ยาซั่นดอกทำนั่นล่ะซั่นดอก กินข้าวก็ได้เนาะ
เรื่อง ชันเขาชันเขากับพ่อพ่ออยู่ไรอยู่
ครับ
อ่า แซ่บ
อืม
แต่บ่ให้กินหลายตาบ่กินหลายแซ่บอยู่
เต ครับ
ตาบ่ให้กิน
โอ
ตาบ่กินน่ะเกินไหม
้ ครับผม
กินพอดีพออยู่ได้ไหม
อืมครับปู่
เท่านั้น อ่า
โอ้กินพออยู่ได้บ่ปู่
แต่ เออแต่ให้ตาบ่ให้กินอืดอาดปานใดเลย
โอ้ครับปู่
มันบ่ดี
เตโอ
เออ น้อนหลับหลายก็บ่ดี
ครับ
กินหลายนอนหลับแล้ว
เออ เต
นอนหลับดีตัว
ครับปู่
มันบ่ดี
ครับปู่
กินพอ เนี่ยบกท้องทีนึงทีสองเอามันท้องมันวางไปมันก็ อดเอาไป
ครับ
แล้วไปเลย
ครับปู่ หาพี่น้องได้ยินเสียงหลวงปู่เป็นที่เรียบร้อยหลวงปู่ก็ให้ เราเด้อพี่น้องเด้อรอฟัง เบิ่งว่าปู่เราสิฝันอีกบ่ นะครับถ้าเพิ่นฝันถ้ามีลูกไฟสีเขียวสีม่วงมาเนี่ยผมจะมาติดตามให้พี่ให้น้องได้ชมน้องกันอีกนะครับลูกไฟสีม่วงสีเขียวที่มาหาหลวงปู่ช่วงวันพระ ทุกงวดพี่น้องทุกวันพระพี่น้อง นะครับแอดจะมาติดตามให้เบิ่งที่ชมน้องกันอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อหลังจากหลวงปู่พรเขามาสี่งวดติดงวดที่ห้าหลุดงวดมึงหนึ่งหลุดพี่น้องงวดนี้หลวงปู่ก็มั่นใจว่ามันจะแตกมันที่เข่าแอดก็นำเสนอให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งได้ชมนำกัน
อย่างงวดบางหัน งวดบางหันยังบ่มีเลยอ่ะ
นะปู่
สี่สี่ สีเขียวสีอย่างไหม
งวดเรื่องหัน
ว่ามีเลย
งวดเรื่องบ่มีสีเขียวสีแหล่มาหาหลวงปู่บ่
เออ พอจะมีงวดนี้
งวดนี้มาแล้วบ่
มาแล้ว
ว้ายพี่น้องมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
งวดนี้มาแล้ว
มาแล้วจังไดก็ถือละงวดนี้มาแล้วพี่น้อง
อ่า อ่า
นะมือนี้นะครับมาติดตามน้ำหลวงปู่พร วัดบ้านหนองพุงโพดหลวงปู่เก้าสิบห้าปีมือนี้ปู่เว้าสู่ฟังแล้วว่ามีลูกไฟสีเขียวสีแหล่มามาจังไดสิถือย่ำนั่นแล้วงวดก่อนบ่มาพี่น้องงวดก่อนบ่มีมาหาหลวงปู่วันพระก็บ่มีมามือนี้มาแล้วพี่น้องลูกไฟสีแหล่สีเขียวมาหาหลวงปู่นะครับมือวันพระจะมาตลอดคันมาเนี่ยหลวงปู่ว่ามันเข่ามันแห้งพี่น้องเอารอเบิงรอชมน้ำกันนะครับปู่ก็มั่นใจว่ามันจะถือ นะครับถือแท้ๆแล้วท่านพี่น้องนี่ตัวเลขของหลวงปู่เด้อพี่น้องเด้อหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมักจัดขัดพานพี่น้องผมเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้นขอพี่น้องอยู่ดีไม่แห้ง
พอ พอตาว่ามัน งวดมหันว่ามีศูนย์เนาะ ว่ามีเลยไม่เก่าหา
ครับผม ครับผม
เฮ้ยออกสี่สาม
ครับเอาพี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญจะรับถ่ายคลิปแล้วนะครับเวลาล่ำเวลาไล่แล้วพี่น้องนะครับสิบกว่านาทีแล้วเด้อแล้วพี่น้องสิจมได้ให้กันพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องจับจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเพียงเท่านั้นนะครับสองทางเฮาสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อว่าสนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับหลวงปู่เพิ่นให้แนวทางมานะครับงวดนี้ปู่มั่นใจอยู่เด้อพี่น้องเด้อมักศูนย์มาสั่นเพิ่นว่านะครับพิจารณาเอานะครับเงินทองในกระเป๋าพี่กระเป๋าน้องสุขุทุกคนในที่นี้อำลาพระจากพี่จากน้องสวัสดีครับ
เออ อ่า อ่า